โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกเล่นเย่าเยือนนะครับอาร์เบไลป์ซิกจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดจากสเปนครับไลป์ซิกผ่านเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม G นะครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะสี่แพ้สองครับล่าสุดลงเล่นในบุนเดสลีกาบุกเสมอเอาส์บวกมา สองสอง รั้งอันดับห้าในลีกนะครับมาโกโรเซ่ยังหมดสิทธิ์ใช้งานอามาดูไฮดาร่าแต่ว่าตัวที่เหลือกลับมาสมบูรณ์ครับประตูเป็นปีเตอร์กูลาซี่นะครับเกมรับวิลลี่ออบานก็จะกลับมาช่วยทีมนะครับด้านกลางเควินแคมเบลซาบี้ซิมอนดานี่โอโมแนวรุกก็เบนจามินเซตโก้กับลุยส์โอเปนด้านะครับโดยมีตัวอย่างยูซุฟโพเซนกับคริสตอฟบอมการ์เนอร์ก็เป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่เรอัลมาดริดผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม C ผลงานชนะ หก นัดรวดเลยครับแถมล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านถล่มจีโรนาสี่ต่อศูนย์ด้วยครับนำจ่าฝูงลาลิก้าอย่างเหนียวแน่นนะครับคืนวันนี้คาร์โล อันเชลติเจอข่าวร้ายครับจูดเบลลิงแฮมเจ็บไม่น่าจะลงได้นะครับก็ไปรวมกับตัวเดิมๆอย่างกุ๊กตัวเอแดมิลิเตาดาวิดอาราบ้าประตูคืนนี้ก็จะเป็นอันเดลูนินนะครับเกมรับคาบาคาวอาจจะถอยชัวมานี่ไปเล่นเซนเตอร์กับนาโชนะครับทางซ้ายเป็นเมนดี้ด้านกลางก็โครสกามาวิงกาเฟเดริโกบาเบเด้นะครับแนวรุกอาจจะใส่บราฮิมดีอาสแทนที่ของจูดเบลลิงแฮมนะครับคู่หน้าเป็นโรดิโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์เหมือนเดิมครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วในรอบแบ่งกลุ่มปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันครับมาดริดเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ บ้านไลป์ซิกไลป์ซิกก็ชนะ สามสอง คู่นี้ก่อนเกมเขามองมาดริดบุกมาเป็นต่อแน่ครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปพอถึงระบบเย่าเยือนนะครับมาดริดเองขาดจูดเบลลิงแฮมด้วยครับดังนั้นการจะบุกมาเสี่ยงเกินไปนี่ก็ไม่ง่ายครับแถมไลป์ซิกแม้ว่าภาพรวมในลีกฤดูกาลนี้ไม่ดีครับแต่ว่าในเกมยุโรปในบ้านถือว่ายังมีทีเด็ดนะครับเกมแบบนี้ในมุมมาดริดเองพี่เจตมองว่ามาเอาผลเสมอไว้ก่อนแล้วไปทุบในบ้านได้ครับดังนั้นเกมแบบนี้เนี่ยมาดริดบุกมาเป็นต่อวัดใจอาร์เบไลป์ซิกในเกมยุโรปในบ้านนะครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสยันอยู่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับให้เชียร์อาร์เบไลป์ซิกเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำ